มันเฮียมันก็ต้องมีล่างๆล่ะตัวเขาต้องให้เขาเบิ้ง เวลาเปลี่ยนตัว เอาที่ปรับตัวผู้ตัดสินนะครับ ปรับเปลี่ยนลงไปเลยพอลงปรับผู้ตัดสินไปเหลืองไปเลยว่า
ดาดา ดา ส่งมาดาเปิดมาเร็วมาได้ เหลือร้อยนั่นแหละ
ทีมที่พร้อมนะครับสนามที่พร้อมนะครับลงสนามเลยนะครับเปิดเลยนะครับเปิดเลย นะครับ ทั้งสองสนามสนามละสิบสองคู่นะครับ สิบสองคู่ นะครับเพื่อทำเวลา
วันนี้ตรวจบัตรแล้วปั๊มเลย
ตั้งแขนไว้
นะครับรบกวน สิบห้าคนทุกนัดมาหมดทุกใบ นี่เด้นี่เด้นี่เด้
พี่พี่
มาเลยลูกผู้ใดผู้ใดตรวจแล้วมาเป็นไปยังตรวจตรวจบัตรจากเพื่อนสักวันผู้ตรวจตรวจนี่เพื่อนสักวัน
ได้
ครับ
อ่ะเซล
ยกยกยกไหน
ระบาดมานี่เลยครับ ที่เหลือรอที่เหลือรอ มาแล้วรอ แค่นี้ เหลือรอปั๊มปั๊มแขน มีอยู่ลำพูนี่แหละ ปั๊มแค่นั้นพอ ที่เหลือรอ เหลือสำรอง เออระบาดเออ เอ
เดี๋ยวฟังเสียง เสียพอนิดนึงสำหรับเยาวชนของเราครับ
ไม่ได้ไก่
สองตัววิทยาคม สองตัววิทยายน ถึงอะไรครับวันนี้สิริอาภรณ์ จะเป็นคนนำเสนอทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงสิริอาภรณ์กันต่อครับ
ใส่แปดใส่เจ็ดเจ๊มาได้ได้หน่อยเจ๊ผม
สำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังก็ก็มีพวกอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นการส่งนะฮะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะเรามีพระสงฆ์มาชมการแข่งขัน ซึ่งเป็นหลวงพี่นะฮะผมก็ไม่ทราบว่ามาจากทีมอะไรก็ ขอกราบขอบคุณนมัสการไปอย่างสูงโอ้โหครับลูกนี้สนามหนึ่ง กาสินนะครับ เซนยองกาสินโอ้เซนยองกาสินนี่ ฟุตบอลนี่ไม่เป็นสำเนียงของใคร อ่าเดี๋ยวลุงป้องจะชม
เอาเอาเร็วๆนิดเดียว
นะครับก็ชม
เดินเดิน
ไป เซ็นยอสาข้างดาดมาลูกนี้อืม
นิดเดียวโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอ้ครับ
มาถอยถอยเข้าคู่
ข้างบนเลยนะข้างบนเลยนะไอหารรออยู่นะ
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
แล้วน้อยหนึ่ง แล้วก็เลยบอกหาหก ได้หาเจ็ด ไฟนี่หาแปด หาแปดลัดยางพันเซน การบ่เบ้า
ที่ว่างนะครับส่วนผู้ตัดสินเข้าไปใหม่ มาจากลูกของ เป็นลูกทุ่มของพีอีนะครับ ถูกเบอร์แปดสิบแปดยังติดติดกันอยู่ยังได้บอลอยู่โยนเข้ามาสิบห้าบอล เบอร์เป็นลูกทุ่มของพีอี ไปแพ้เข้านะครับบอลมานะครับ ยิงไกลเข้าไปโยนมาสำหรับผู้ ยังไม่ผ่านนะ ไปทางมีเพื่อนนะครับ แย่งบอลได้โดยเป็น ลงตั้งมาให้ลั่นครับยังครับ ผู้ตัดสินยังไม่ให้ยังไม่ให้เริ่มเล่นนะครับ เพราะว่า เรียกเข้ามาจี้เข้าไป ยังติดผู้รักษาประตูครับตรงนี้โล่งๆนะโล่งๆแต่ผู้รักษาประตูอยู่ผู้ตัดสินไม่น่าสามารถสกัดเอาไว้ได้ ครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับคู่สองของคู่นี้ครับ ระหว่าง พี อี Academy นะครับกับ The Best ว่า The Best ครับขอให้ทั้งสี่ทีมเตรียมพร้อมนะครับสำหรับทั้งสนามที่หนึ่งและสนามที่สองนะครับ สำหรับ แพรวาอะคาเดมี่นะแพรวาอะคาเดมี่